ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็ดูน่าเศร้าหมองนะคะ พูดเรื่องเจ้าจักงอยต่อนะคะ ก็โดนโยมแม่ดุเพราะว่าไปรื้อตะกร้าหมากพลูของโยมแม่นะคะ ก็เลยจัดไปหนึ่งทีนะคะ สั่งสอนไม่ให้สนนะคะ ก็กลับมาฟ้องพระอาจารย์นะคะ ตอนนี้อยากอุ้มน้องแมว น้องแมวก็กำลังกินข้าวอยู่ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ ให้น้องแมวกินข้าวก่อนและค่อยอุ้มไปเล่นรักมากเลยนะคะสำหรับลูกแมวนะคะ นั่งเฝ้าให้ลูกแมวนั้นกินข้าวเสร็จ ไม่มีอะไรค่ะรออุ้มค่ะ เพราะว่าเขาจะรักน้องหมาน้องแมวมากเลยนะคะสำหรับน้องแมวนี้นอนกอดเลยนะคะ สงสารจังเลยน่าเศร้าและก็ง่วงนอนด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมานั่งรอน้องแมวเพื่อให้ทานข้าวเสร็จก็จะอุ้มน้องแมวต่อนะคะนั่งรอ
ใส่ตะกร้าตะเกอร์อะไรโยมใส่